สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะกลับมาพบกับผม kimojung อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้อยู่กับ Guild War แมตช์ที่ สิบหก แล้วนะครับ ซึ่งเอ่อทางหน้าแฟนเพจอื่นๆของเอ่อเพจหลักที่ไม่ใช่เพจ Official ของ Seven Knights นะ ก็มีการประกาศออกมานะครับว่าน่าจะจบใน สิบแปด แมตช์นะฮะ ซึ่งก็คือก่อนอัปเดตวันพุธหน้านี่เองนะฮะ ดังนั้นเหลือ สาม แมตช์สุดท้ายเนี่ยก็จะชนะให้เยอะที่สุดเพื่อทำอันดับให้ดีที่สุดนะฮะ ก็ top สิบอาจจะยากแล้วแหละนะฮะ ก็ลุ้นสัก top ยี่สิบแล้วกันนะครับ ขอชนะรวดแล้วก็แต้มดีๆ แล้วก็ดูว่าเจอใครบ้างแล้วกันนะฮะ เจอกับกิวจีนครับ สถิติชนะ สิบสอง แพ้ สาม นะฮะ กิวเราชนะ สิบเอ็ด แพ้ สี่ นะฮะ ก็ไปดูกันครับ แมตช์นี้เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่ง ก็น่าจะขาดแล้วนะฮะ นำ ยี่สิบเอ็ด ทางกิวเราเหลือ สาม คนนะฮะ กิวนู้นน่าจะเหลือตีประมาณ สิบ กว่าทีนะครับ ซึ่งไม่น่าจะทันแล้วนะฮะ ผมก็จะมาตีปิดบัญชีเพื่อความชัวร์นะฮะ ถ้าเกิดผมเก็บได้สักสี่เหรียญขึ้นไป ก็น่าจะเรียบร้อยแน่นอนนะฮะ โดยบ้านที่จะตีก็จะมีเบอร์ สิบแปด นะ ซึ่งออกตัวก่อนว่าจริงๆแบ็คโรดผมมาออกทีมไปแล้วนะฮะ ดังนั้นแบ็คโรดผมจะไม่มีเพชรนะฮะ แล้วก็อาวุธก็ไม่ใช่ยี่สิบเจ็ด สองอัน ดังนั้นเปอร์เซ็นต์สูงมากที่ผมจะไม่ได้เปิดก่อนนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนอาทิตย์ที่ผ่านๆมาขนาดแข็งแกร่งยังไข่รัวๆนะ แล้วก็เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ที่ผมจะตีนะครับ ก็ตีสองเบอร์นี้แหละครับ สิบแปดกับยี่สิบเอ็ดนะฮะ ก็ไปลองดูกันครับ ลุยก่อนเลยบ้านแรกเพิ่ม cooldown สองตัวนะฮะ ไหว้เจ้าครับ ลุ้นออก skill โป้ทะลุ buff สอยๆมันให้ล่วงไปก่อนเลยนะฮะ ไปลุยกันครับ เช็ค skill ก่อนนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ ก็อาทิตย์หน้าเนี่ย arena ก็คงจะลงอาทิตย์หน้านะ วันนี้ไม่มีนะ เพราะว่า skill ใกล้จะร้อยสิบแล้ว เก็บบี้แล้วก็เดี๋ยวเปิดเก้าสิบฟรีนะฮะ แล้วก็ สี่พันหนึ่งร้อย บี้โปะทีเดียวก็ถึง skill ร้อยสิบเลยนะฮะ โอเคครับผม ได้เวลา ลุย ฆ่ามัน ลุยลุยลุย ฮึส ฮ่าได้เปิดก่อนนะฮะ โอ้หมิงออกพึ่งครับ ติดไหมเอ่ย โอเคฮะ โอ้ยเผื่อๆจะสามขอออกดีๆเถอะ สเต็ปสวยๆอ่ะ มีลุ้น แต่โดนเร่งเดินไปนะฮะ ทำให้เอ่อยูจีนกับหมิงหมิงผมเนี่ย ไม่มีอมตะแล้ว นั่นไง ติดเลือดออกตายห่าเลย ได้แค่สองนะฮะ อย่างนี้ เต็มที่ละ แต่คิดว่าไม่แพ้แล้ว เพราะว่าจับตัวเพิ่ม cooldown เขาล็อกไปแล้วนะ key ทีมเขาคือสองตัวนี้นะฮะ ไปโดนแบ็คโรสท่าบนพอดีนะฮะเซ็ง เลือดออกตายห่าเลยนะ ไม่งั้นน่าจะได้สาม โอเคฮะ ก็สบายๆฮะ ได้สองไปครับ ดันไปติดเลือดออกนะฮะ เสียดายอยู่นะฮะ
You wish to fight?
ไปต่อกันอีกบ้านนึงนะฮะ เมื่อกี้เบอร์สิบแปดนะ ต่อกันที่เบอร์ เอ่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะให้คุณโอ๊ตนะ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันมีสไปซ์นะฮะ ซึ่งคำนวณด้วยสายตาคร่าวๆ เอสตายง่ายนะครับ แล้วก็สไปซ์ทำให้ speed ทีมน่าจะช้าลงนะ ดังนั้นผมน่าจะได้ออก skill ก่อน แต่อาจจะโดนแบ็คโรดยิงเปิดก่อนนะ ซึ่งถ้าเปิดโดนตัวหน้าก็ไม่เป็นไรนะ โอเคครับผมไปลุยกันครับ กันมาแล้วสามครั้งนะบ้านนี้ ไปลองกันครับ อ้าว ชื่อเสียงเต็ม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอแลกก่อนด้วยความงก นะฮะ โอเค ลุย
Target
เป็นหัวโจมนะฮะ น่าออก skill ก่อน แต่ว่าอาจจะโดนเปิดก่อนนะ เพราะว่าแบ็คโรดไม่ได้ใส่ยี่สิบเจ็ดสองชิ้นนะ เพราะว่าออก skill ไปแล้ว อ๋อ แสดงว่างี้ของเขาไม่ full ฮะ โอเคฮะ อย่างนี้ไม่เสียเปรียบ มาถึงเอสเหลือหนึ่งฮะ จัดไป โอ้โห สองเป้าที่ไม่เกี่ยวเลย <laughs> โอ้โห โดนทะลุ buff มาครับ ล่วงไปสองตัวครับ เอาแล้วครับ มีลุ้นมีเหลือมฮะ อย่างนี้ โอเคฮะ อย่างนี้เอสเขาล่วงนะฮะ แล้วก็เร่ง turn ไปนะครับ โอเคฮะ สไปล่วงครับ สวนมาไม่เป็นไรฮะ หมิงหมิงออกพึ่งใจเย็นๆ แบ็คโรดไม่ติดฮะ ตัวอื่นติดไหม โอเค เร่ง turn ไป อยู่ที่กินครั้งแล้วครับ สองตัวสุดท้ายฮะ โดนเร่ง turn มาอีกรอบครับ เอสบล็อกได้ฮะ เหลือหนึ่งหรือเปล่า เหลือหนึ่งครับ บล็อกได้แต่เลือดจะหมดนะฮะ หมดแล้วฮะ โห แบ็คโรดออก skill หมดแล้วนะฮะ อย่างนี้เซ็งฮะ อาจจะแพ้เลยนะฮะ พอแล้วมั้ง โอ้โห ตายครับ เบอร์ครับ ก็เรียบร้อยได้อีกสองเหรียญเป็นหกสิบห้านะฮะ ก็น่าจะจบประมาณเจ็ดสิบนะ ยังเหลือคุณโอ๊ตสองทีนะฮะ ซึ่งน่าจะได้ประมาณอย่างแย่สองอย่างมากสี่ถึงห้านะฮะ แล้วก็น้องไอหญิงน่าจะได้อีกประมาณหนึ่งถึงสองนะฮะ ก็น่าจะได้ประมาณเจ็ดสิบหรือใกล้ๆนะ ก็น่าจะขาดแล้วนะ ก็พบกันใหม่กับ Guild War แมตช์หน้านะฮะ แมตช์ต่อไปก็เป็นแมตช์ที่สิบเท่าไหร่วะ สิบเจ็ดนะฮะ แล้วก็สองแมตช์สุดท้ายแล้วนะฮะ แล้วก็มาติดตามผลงานของ Excalibur ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนสำหรับซีซั่นนี้นะ ซึ่งบอกตรงว่าซีซั่นนี้ไม่พร้อมเลยนะ มีปัญหาพอสมควรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ